จะเอา
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนในการใช้แบบนี้นะ
การเจริญพันธุ์สมบูรณ์เนี่ยสำหรับใครที่อยากได้ลูกแฝดสองหรือแฝดสามเนี่ยติ๊กอันนี้เลยเนาะ
โอเค อืม นี่เลยนะ เป็นภาพตัวอย่าง
ต้อง ไง
โอเคแล้วก็อันนี้มันเป็น
นี่ไงอยากอยากได้ไม่ต้องจ่ายตลอดไปแต่ว่าเราก็มีเงินอยู่นะ
<laughs> ของที่เป็น character ของเราเนี่ยแค่ตัวอย่างนะครับ อืม ไปใส่เลย
ผู้เข้าใจสัตว์
แต่เรา
แต่
โอ้ยก็เป็นอันนี้เป็นภาพของอนิเมะ
พักร้อนสบายใจไปพักร้อนไม่ต้องห่วงเรื่องงาน
อันนี้นะ ของตกแต่ง อาจจะเยอะนิดหน่อยนะ
เสน่ห์ไปจะบอกดีกว่าอุ้ยทั้งสองมือแน่
โอเค อาจจะเห็นได้ยินเสียงพี่ลินเลยนะคะ ตอนนี้ดูอยู่ครับ
ไม่เป็นไรนะโอ้โหเหลือหนึ่งพัน
อืม ตอนนี้ดูพี่เรียนทิ้งกระเบียวอยู่ทิ้งกระเบียวทิ้งกระโว
นี่ออกมารับแขกหน่อย มาแล้วออโรราเฮ้ยออโรราใส่ชุดอะไรมา
ทิ้งกระโวอะไร It's a song of the sky only
ขออนุญาตหน่อยค่ะบันนี่จะมาไม่ได้หรอ
the
เออ น่าจะเข้าไปบ้านได้มั้งออโรราน่าจะเข้า บ้านแฟรี่เข้าไปหลับแน่เลย
เส้นไกล
ได้ยินเสียงม้าทริกซี่ อ่าดูแล แปรงขน โห
นี่นะ
เขา
<laughs> สรุปไม่ได้อันนี้เลย
จะให้พรอวยพรพวกเรา
<laughs> น่ารักมัน โอเค
เสียงใครเนี่ย ทิ้งเหรอเฮ้ย
ก็ เดี๋ยวจะเอาแบบนี้นะ แต่มันอยู่ตรงไหนนะ
อยากโลโก้ที่เรืองแสงโอ้โห
ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะทิ้งนั่นลิงก์ให้นะคะ แต่มันไม่เหมือนลิงก์อะไรเดี๋ยวนะพี่เบสนะคะ
จ้างแม่บ้าน <laughs> ใจไม่ต้องจ้าง เขาชอบทำความสะอาด
ที่ช่องเรานะติดตามได้ครับเล็ก channel
เป็นทั้งนางฟ้า งานช่างงานสวนนางฟ้าทำความสะอาดทิ้งเป็นทุกอย่าง
แบบ มันกดยากนะ ก็กดยากนิดหน่อยนั่นแหละ
ถ้าใครจำได้เนี่ยทริกซี่เคยถีบทิ้งนะลอยเลย <laughs> ทิ้งจำได้เลยเนี่ยทริกซี่เดี๋ยวแปรงขนให้นะ เอ่
โอเค
อความรัก
สมมติว่าอยากจะได้อันนี้นะ
ต่อ
มันมีสองอันที่มาใหม่
เฮ้ย กำลังจะคลอดแล้วให้แน่ใจว่าทิงเกอร์เบลอยู่ที่บ้านหรือโรงพยาบาล โอ๊ยทริกซี่ ไอ้เธอเล่นตื่นมา
โอเค
โหเห็นไหมมีพรจะพาความสุขมาให้ทริกซี่ยังไม่ได้ให้พรเลย
อืม
อ๋อ จะคลอดลูกแล้ว
ไม่ใส่ดีกว่านะ
โอ้ยอยากได้ลูกสาวอ่ะเธอเลนรีบมาเร็วเธอเลนจัดเตียงอยู่ทริกซี่ไปไหนแล้วล่ะทริกซี่อย่าเพิ่งไปนะ
อืม
อ๋อ ออโรล่า ตอนนี้ออโรล่าเปรี้ยวมากเลยนะคะแซ่บเวอร์ใส่ชุดออกกำลังกายมา จะทำไงให้ออโรล่ามาที่นี่เนี่ย นี่ ทารกจะคลอดแล้ว
ลายน้อยๆหน่อยลูกกวักเอ้ย
ยังไงดีเราจะคลอดที่บ้านนะคะ เราจะไม่ไปที่โรงพยาบาลเนาะ อยากเห็น
นี่ไม่ค่อยโอเคสมมติอ่อนนี้นะคะ
เธอเล่นตื่นเต้นมาก
ก็ก็สำเร็จนะคะ ก็กดที่ถูกๆเหมือนกันครับ
ลูกคนแรกของน้อง
<coughs> ก็ใส่แบบนี้ได้ไหมครับ
คลอดแล้วอ่ะ เรียกออโรรา
ถามว่ามันไปที่ไหน มันก็จะอยู่กับแกลเลอรี่นะครับ อืม
มีเรียกมาที่นี่ไหม
เอ้ย เอ้ย
ต้องให้ทิ้งเรียกเหรอ
อ๋อเดี๋ยวมาสอนวิธีแก้ว่าอุ้ยเราลืมมันอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ
เธอเล่นมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไป
พอเราได้แบบนี้นะ
มาให้กำลังใจทิ้งก่อน ทิ้งเบ่งอยู่นะ <laughs> น่ารักดีอ่ะอาเม็ดองุ่น
โอเค มันจะอยู่ประมาณอันไหนนะ อันนี้นี่นะคะ
เฮ้ย
นี
มีรถไอ้นี่ด้วยเหรอ
่ สมมติว่าเราจะแก้อันนี้
ไฟเริ่มไหม้บ้านของคุณแล้ว เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า
สมมติว่าอยากจะแก้อันนี้นะ
ไฟไหม้ไฟไหม้ทิ้ง ตายแล้วอ่ะทิ้ง ทิ้งออกได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
เออทิ้งอย่าขึ้นไป มันหวาดเสียวนะ ทิ้งทิ้ง
แป๊บนึงนะคะ
<laughs> เธอเล่นเธอเล่นเดี๋ยว เธอเล่นเธอเล่นดับไฟก่อนมันอันตรายต่อโลกเรา กะแล้วเชียวว่าไฟต้องไหม้ เธอเล่นเร็วๆทิ้งจะขึ้นมาแล้วนะ เธอเล่นดับก่อน
อืมแม่มา
ทิ้งมาแล้วนี่คะโอ้โห
ทิ้งเลย
ทิ้งอย่าเข้าไปใกล้นะอ้าที่บ้านฉันไฟไหม้ทิ้งลืมจะคลอด
โอเคอยากจะแก้ก็แก้แบบนี้นะคะถ้าคุณกดอันนี้แล้วคุณสามารถอะไรก็แก้ก็แก้ได้นะครับ
จะดับไหวไหมคะเนี่ย คือปกติเนี่ยเราจะอ่า
ก็นี่เลยนะ
เอ้ยนักดับเพลิงนะคะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ไฟหมดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
คลอดลูกโอ้ยเธอเล่น
นม
เรียกดับเพลิงได้ไหมอะทันหรือเปล่า เรียกนักดับเพลิงนี่ไง
โอเค
เอาล่ะ
ก็สวัสดีบ๊ายบายครับ
ขอแจ้งความ เด็กทารกเพศหญิงเกิดมา
ภาษาสั้นๆเดี๋ยวจะใส่คลิปอันนี้ให้นะ
เรียนพยายามจะทำการคลอดจากแต่ได้ดีโหเกือบแล้วเนี่ยไฟไหม้บ้าน
อย่างเงี้ย โอเคค่ะบ๊ายบาย